เวลามีความโกรธมาปุ๊บเนี่ยเวลาอารมณ์ใดก็ตามเกิดมาเนี่ย เราไม่ใช่เกิดมาพร้อมกับอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเกิดมาปุ๊บดับปั๊บเลย ดังนั้นเวลาเรารู้อารมณ์ใดก็ตามมันก็จะเพลินไป มนุษย์ทุกคนอ่ะรับรู้พัวเพลินเกินวินาทีแน่นอน นะ อันนี้ไอ้ความเพลินที่ ที่มีอยู่เนี่ยพุทธเจ้าจึงให้ละขณะที่โยมเนี่ย รู้อารมณ์นั้นแค่วิสองวิโยมรู้จักแล้วว่าอารมณ์นั้นคืออะไรเช่นโกรธขึ้นมาปุ๊บวินาทีเดียวก็รู้จักแล้ว นะ เมื่อรู้จักแล้วเนี่ยควรทำยังไง ควรละ ถ้าละได้เร็วดุจกระพริบตาอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ แต่ถ้ายังไม่รู้จักมัน ก็รู้จักมันซะว่าโกรธเป็นยังไงเพราะทุกข์เนี่ยต้องกำหนดรู้ ถ้ากำหนดรู้แล้วรู้จักแล้วเนี่ยก็ให้ละซะ นะ
คือขณะที่โกรธปั๊บเรากำหนดรู้ปุ๊บ
ใช่
ตรงนี้คือเรารู้แล้วว่า
รู้แล้วรู้จักมันแล้วครั้งเดียวก็รู้จักเกินพอแล้วอย่างเนี้ยแต่อ่า
คือละละก่อนแล้วค่อยกำหนดรู้ ว่า
ถ้าโยมยังไม่รู้จักว่าโกรธเป็นยังไงเลยเนี่ย พยายามอยู่กับมันที่โกรธนานๆเป็นยังไงรู้จักมันให้พอเลยเออโกรธมันไม่ดีอย่างนี้เดี๋ยวไปตีหัวเขาไปฆ่าเขา อ่ะพอเห็นโทษแล้วโอ้โกรธไม่ดีแน่นอนทีนี้ละละ นะรีบละให้ไวต้องไวด้วย แต่ทีนี้บางคนเห็นโกรธปุ๊บละเลยเพราะเห็นโทษเอ้ยไม่ดีไม่ดีโกรธไม่ดีแน่ ละได้เร็ว นั่นก็เป็นอินทรีย์บารมีของเขา นั้นช้าเร็วตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันนะ